สวัสดีครับรายการตาสว่างกับสองด็อกเตอร์ก็กลับมาพบกับท่านนะครับ วันนี้มาในเรื่องของพุทธสุภาษิตที่เกี่ยวกับเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งผมก็มาพร้อมกับพระอาจารย์ของผมเนี่ยครับก็คือพระอาจารย์พระมหาสมชาติ สุวิจาโรเนี่ยครับด็อกเตอร์นะครับซึ่งท่านก็เป็นพระอาจารย์ของผมเนี่ยครับก็เลย กราบเรียนเชิญท่านมาให้ความรู้นะให้เราได้ตาสว่างเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของ การทำอย่างไรให้เราเจริญรุ่งเรืองได้วันนี้นี่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธสุภาษิตนะครับแต่ก่อนอื่นครับพระอาจารย์ครับ รบกวน ทักทายท่านผู้ชม หน่อยครับ
ขอเจริญพรคุณโยมดร Sopon Pornchokchai ขอเจริญพรท่านสาธุชนที่กำลังรับชมรับฟังการไลฟ์สด รายการตาสว่างโดยสองดรทุกท่าน วันนี้ก็เป็นอีก คำรบหนึ่งที่เราได้มา
ครับผม
สนทนากันในเรื่องของตาสว่าง
ครับ
ของสองดรในหนูหัวข้อทำที่ทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต
ครับ
นะเรื่องของการแสวงหาทรัพย์สมบัติรวมทั้งเรื่องของการใช้ชีวิตยังไงในภาวะอายุของโควิดที่กำลังระบาดอยู่นี้เราจะใช้หลักธรรมใช้วิธีการชีวิตอย่างไรถึงจะ
ครับ
ทำให้เราอยู่รอดปลอดภัย
ครับผม
จากโรคร้ายต่างๆเหล่านี้ได้
อืมครับ
และวันนี้เราก็จะมาพบกันในหัวข้อธรรมอีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการ ดำเนินชีวิตหรือการ
ครับ
พัฒนาคุณภาพชีวิต
ครับ
ให้มีความเจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สมบัติได้อย่างไรซึ่งวันนี้เดี๋ยวคุณโยมดรก็จะได้
ครับ ครับผม
ดำเนินรายการต่อไป
อ่าพอดีผมไปคัดลอกพุทธสุภาษิตมาประมาณเจ็ดอันเนี่ยนะครับนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความร่ำรวยเนี่ยครับนะเดี๋ยวอันแรกเนี่ยเกี่ยวเรื่องโภคทรัพย์ของผู้ครองเรือนดีย่อมถึงความพอกพูนเหมือนจอมปลวกกำลังก่อขึ้นภาษาบาลีท่านว่ายังไงนะครับพระอาจารย์
ภาษาบาลีบอกเป็นภาษาบาลีว่าโภคาสันนิจะยังยันติวามิโกวูปยียตินะ
อ๋อครับ
วูปจียตินะ
ครับผม
แปลว่าโภคทรัพย์ของผู้ครองเรือนดีย่อมถึงความพอกพูน
ครับ
เหมือนจอมปลวกกำลังก่อขึ้นฉะนั้น
เออนะ
ก็ เราก็ต้องมาตีความมาขยายความก่อนว่าผู้ครองเรือนดี
ตีความว่าไงครับอาจารย์ ครับ ครับ
หมายถึงคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนดีนี่ครองยังไงก็คือครองเรือนในลักษณะของมีความขยันหมั่นเพียรรักษาทรัพย์สมบัติที่หามาได้คบหามิตรที่ดี
ครับ อืมครับผม ครับ
มี มีความดำรงชีวิตที่สม่ำเสมอ
ครับผม
เขาเรียกว่าผู้ครองเรือนดี
อืม
อีกนัยยะหนึ่งคือผู้ครองเรือนดีก็ต้องมีความอย่างน้อยก็ต้องมีศีลห้าประการ
โอ้ครับผม
มีธรรมห้าประการเป็นเครื่องครองใจ
ครับ
ของผู้ครองเรือนนั้นคือไม่ฆ่าสัตว์ให้มีความเมตตา
อืม
นะไม่ลักทรัพย์ลักสิ่งของของบุคคลอื่นคือต้องการให้เรามีสัมมาอาชีพนะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็อันที่สามคือไม่ประพฤติผิดในกามคุณหรือว่าไม่ประพฤตินอกใจ
อืม เออ
คู่สมรสของตนเอง
ครับสำคัญเลยครับ
ต้องการให้เรานั้นมีความยินดีใน ในคู่สมรสของตัวเรานะศัพท์ใน
อืม
ภาษาบาลีเขาเรียกว่าสัทธาระสันโดษ
อืม
สัทธาระนี่แปลว่าลูกเมีย
อ๋อครับ
สันโดษแปลว่ายินดีในส่วนที่เป็นลูกเมียของเรา
เออไม่ไปยินดีกับคนอื่นนะครับอืม
นะไม่ไปนอกใจบุคคลอื่น ข้อสี่ก็คือให้มีการพูดวาจาที่เป็นสัจจะ
อืม
นะไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อนะให้เรามีสัจจะ
ไม่พูดปดนะครับ อืมครับผม ครับ
นะเป็นคนที่มีความมีสัจจะความจริง
ครับ
ที่ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในสังคมในปัจจุบันนี้มากไม่แพ้ไม่แพ้ในข้ออื่นเลย
ครับ อืม ครับ
และข้อที่ห้าก็คือว่า ให้เรางดเว้นจากอบายมุขต่างๆนะสิ่งเสพติดต่างๆเสพยาเสพติดหรือการดื่มเครื่อง
ครับผม
หมักดองของเมาเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราขาดสติ
อืม เออนะขาดสติก็จบเลยครับ
สตินี่เป็นเรื่องสำคัญของมนุษย์
ครับ
ก็เรียกว่าคนมีสติสมบูรณ์ก็เรียกว่าเป็นคนเต็มร้อยแต่ถ้าว่าคนขาดสติก็เรียกว่าคนไม่เต็ม
ครับ
คนไม่เต็มร้อยเมื่อไม่เต็มร้อย การดำเนินชีวิตก็มักจะตกอยู่ในความประมาท
ครับผม
ความประมาทแล้วมันก็จะทำไปสู่ความเสียหายหรือถึงกับขั้นการเสียชีวิตดังกล่าวมาแล้วอันนี้คือการผู้ครองเรือนดี
ครับ ครับผม ครับ
นะผู้ครองเรือนดีทีนี้เขาก็เปรียบเทียบว่าผู้ครองเรือนดีเนี่ย ก็จะทำให้มีชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองโดยเฉพาะโภคสมบัติ
อืม
มีความเจริญรุ่งเรืองตามลำดับเขาเปรียบเหมือนกับจอมปลวกที่
ครับ
พยายามก่อตัวด้วยความขยันหมั่นแพีรจากจอมปลวกที่เล็กๆก็ขยับเพิ่มพูนไปเรื่อยๆเพิ่มพูนไปเรื่อยๆเพิ่มพูนไปเรื่อยๆจนเป็นจอมปลวกที่ใหญ่
จากเล็กๆเนี่ยครับอืม อืมมั่นคงด้วยนะ
นะตอนแรกเราเดินข้ามได้
ครับ
ตอนหลังมาชักเริ่มกระโดดข้าม
เออครับ
และตอนหลังมานี่ปีน
อ๋อ
ต้องปีนขึ้นไป
เดี๋ยวต้องเดินอ้อมไปเลยนะไม่ไหวแล้ว
ใช่ใช่อันนี้คือจอมปลวก
ครับ อืม
จอมปลวกพระองค์จึงทรงเปรียบเทียบว่าให้เราพอกพูนให้เรามีความขยันหมั่นเพียรเหมือนกับปลวกที่ทำงานไม่มีวันหยุด
ครับ อืมครับผม
แต่ว่าเราเองก็มองในมุมดีของจอมปลวกแต่ว่าถ้าเป็นคนสร้างบ้าน
ครับ
ในสมัยใหม่ก็ไม่ชอบปลวก ไม่ชอบปลวกชอบกำจัดปลวกแต่เรามองเห็นว่าปลวกเป็นสัตว์ที่มีความขยันหมั่นเพียร
เออครับ ครับ เราสามารถเรียนรู้จากปลวกได้ด้วยเหมือนกันนะ
สะสม
ครับ
ในสิ่งต่างๆได้ถ้าเราเอาในส่วนที่ดีของเขามาพัฒนา
อืม
เราจะเห็นว่าเขามีความขยัน
อืม ครับ
มีความหมั่นเพียรมีการพัฒนาอยู่เสมอไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วละมั้ง
อืมครับผม
นะขยันหมั่นเพียรตลอดเวลาจึงทำให้ บ้านของเขาคือจอมปลวกนี้มีความรุดหน้าเจริญสูงไปแต่ละขั้นแต่ละขั้นแต่ละปีมีความพัฒนามาตลอด
อืม ใช่ครับ
ไม่ใช่แต่ละปีมีทุกวัน
ครับ
พัฒนาทุกวันขอเจริญพร
อืม ครับผมก็เหมือนกับตึกทั้งหลายเนี่ยครับก็แข่งกันสร้างสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับหนักแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่ว่า
อืม
โภคทรัพย์ของผู้ครองเรือนดีเนี่ยครับย่อม ถึงความพอกพูนเหมือนจอมปลวกกำลังก่อขึ้นนะครับนี่คือ พุทธสุภาษิตอันแรกเนี่ยครับ ผมไปหาพุทธสุภาษิตอันที่สองครับพระอาจารย์ครับเขาพูดถึงว่าคนมีธุระมันทำการงานให้เหมาะเจาะย่อมหาทรัพย์ได้เป็นยังไงนะครับพระอาจารย์ภาษาบาลีผมก็อ่านไม่ออก
คือในภาษาบาลีว่าปฏิรูปการี
ครับ
ทุระวาอุฏฐาตาวินทเตทนังนะ
โอ้ครับ
ภาษาบาลีนะ
ครับ
ก็ก็แปลความหมายว่าคนมีธุระมันเพียรทำการงานให้เหมาะสมให้เหมาะเจาะย่อมหาทรัพย์ได้
อืม คือเขาเน้นในเรื่องเกี่ยวกับความหมั่นเพียรใช่ไหมครับ
ธุระวานะธุระวาผู้มีธุระปฏิรูปการีก็คือปฏิรูปนั่นแหละ
อ๋อครับ
นะในภาษาที่เราใช้กันเนี่ยอุฏฐาตากันลุกขึ้น
อ่า
วินทเตย่อมหาทนังซึ่งทรัพย์ได้แปลเอาความก็คือว่าคนมีธุระ
อืมครับ
หมั่นทำงานให้เหมาะสมย่อมหาทรัพย์ได้ก็คือว่า <coughs> ทำงานให้เหมาะสม
ครับ
คือรู้จัก
อืม
น้ำขึ้นน้ำลงรู้จักเวลาที่หา
อืม
การแสวงหาทรัพย์บางครั้งมันต้องอาศัยช่วงจังหวะและเวลา
อืมหรือว่าเหมาะเจาะเนี่ยนะครับอืมครับผม
ที่เหมาะสมเหมาะเจาะ นะไม่ใช่ว่าขยันตลอด ต้องดูว่าช่วงไหนควรขยันช่วงไหนควรเว้นระยะห่าง
อ๋อครับ ครับ อืม
ของความขยันนั้นออกไป
ครับผม
มันการหาทรัพย์นี่ก็ต้องดูช่วงจังหวะ
ครับ
แต่บางคนอย่างช่วงโควิดนี้มี ญาติโยมบางครอบครัวทำทำธุรกิจเกี่ยวกับถุงมือ
อ๋อ
ปรากฏว่าเขาก็ทำของเขามาปกติ
อืม
เป็นแต่เพียงว่ามาถึงช่วงของโควิดระบาดเนี้ย อุปกรณ์เหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องการมาก
เออ
เมื่อต้องการมากกลายเป็นความโชคดีของเขาเขาเรียกว่า
โอ้รวยเลยอย่างเงี้ย
ทำงานที่เหมาะเจาะกับเวลา
อ๋อ หรือแม้แต่หน้ากากก็เหมือนกันนะครับอืม
แล้วก็แม้แต่ก่อนนี้ขาดตลาด
โอ้ใช่ครับ
แม้แต่เจลล้างมือหรือแอลกอฮอล์ก็ขาดตลาดเพราะฉะนั้น
อืม สมัยก่อนเราไม่เคยใช้เลยเนี่ยครับพวกนี้
ใช่เราไม่เคยใช้แต่พอมาถึงช่วงหนึ่งมันเหมาะเจาะกับโอกาสเหล่านี้จึงทำให้ได้
เออ โอ้ครับ ครับ
คนเราพอถึงโอกาส มันจึงมีสุภาษิตที่เขามักจะพูดว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก
เออใช่ครับ
ก็คือว่าขยันทำมางานทำมาหากินในโอกาสที่พึงได้
ครับ ครับผม
อย่าขี้เกียจในเวลาที่ควรจะได้
อืมใช่ครับ
อย่างนี้แหละก็ย่อมจะหาทรัพย์ได้อย่างที่ว่านี้เพราะฉะนั้นต้องรู้จักการ
ครับผม อืมการเวลาอืม
จากเวลาที่เหมาะสมกับการได้ทรัพย์นั้นมาด้วย
ครับผม อย่างผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับเขาสร้างโรงแรมเสร็จตอนนี้พอดีเลยครับ
อืม
ปรากฏว่านักท่องเที่ยวไม่มาสักคนเลยครับ
ฮะ
นะโรงแรมก็ต้องหยุดไว้สองปีมาแล้วอย่างนี้เป็นต้น
ก็
นะหรือภาวะขณะนี้นี่ชาวบ้านไม่ค่อยมีตังค์เนี่ยครับขืนไปสร้างบ้านจัดสรรมาขายก็ขายไม่ออกอีกเหมือนกัน
ใช่
เนี่ยนะครับแต่บางธุรกิจนี่ ส่งของอะไรต่างๆเนี่ยกลับกลับดีมากเลยเนี่ยครับ
ก็ มันจะมาเข้าสู่ใน ลักษณะวิสัยทัศน์ของนัก ปาปนิกธรรม
อ๋อครับผม
ที่ที่เรื่องของ จักขุมา
อ๋อครับ
มีสายตาที่มองเห็นว่านี่เป็นโอกาสนะวิทุโลมีวิสัยทัศน์มีอะไรต่างๆพวกนี้
เออนะ อ๋อ
แล้วก็นิสยสัมปันโนคือมีเรื่องของแหล่งทุนเรื่องอะไรต่างๆความองค์ประกอบสามอย่างนี้เข้ากับเหตุการณ์นี้
เออจริงครับ
เข้ากับเหตุการณ์นี้เพราะฉะนั้น
อ่า
บางจังหวะก็ต้องวางแล้วก็ไปไปมองโอกาสอื่นนะ
ครับ อืมครับผม
ก็แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็เหมือนกับ ต้องอาศัยบุญกุศลเก่าถ้าจะว่าไปแล้วเหตุปัจจัยอื่นที่มันเหมาะสมแล้วมาเกื้อทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ก็มีเช่น
ครับ อืม
บางคนเอาโรงแรมมาเป็นที่ เป็นเป็นโรงพยาบาลสนาม
เออจริงครับ
นะเปิดโอกาสเขาเรียกเปิดใจกว้าง
อืม
นะถ้าไม่ปิดไว้ยิ่งไม่ได้ประโยชน์
ครับ
ก็ไปพัฒนาลักษณะอย่างนั้นก็มีก็ทำให้มันมีการต่อยอดได้
อืม โอ้จริงครับ อืมครับผม
อันนี้สำคัญ
โอ้ใช่ครับผมไปที่
สำคัญ
หาดใหญ่แถวนั้นเนี่ยครับโรงแรมส่วนใหญ่ปิดแต่มีโรงแรมที่แบบว่าเป็นโรงแรมภาคสนามนี้ที่บอกว่ากลับทำกิจการได้ถึงแม้ได้เงินน้อยหน่อยก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยเนี่ยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่
อืม ดังนั้นต้องมีวิสัยทัศน์ให้ดีนะครับ
ก็มันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่บริหารจัดการในเรื่องของทรัพย์
ครับ
ที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่าบุคคลพึงสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ
โอ้เคยได้ยินครับ
อ่ะมีเงินมาเนี่ยต้องสละสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะพึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต
เป็นยังไงพระอาจารย์ อ่า
นะเห็นไหมว่ามันมีสเต็ปของมันอยู่ว่า
ครับ
บางครั้งบางคราวเนี่ยเงินทองเราก็ต้องยอมจ่ายเพื่อรักษาอวัยวะของเราเอาไว้เช่นเกิดโรคนั้นโรคนี้จำเป็นต้องผ่าตัดหรือต้องเอาส่วนที่มันไม่พึงประสงค์ออกไป
อ่า ครับ ครับ ครับผม
ก็ต้องสละทรัพย์เหล่านั้นนะเพื่อรักษาอวัยวะ
อืม ครับผม
ทีนี้บางครั้ง มันจำเป็นต้องสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต
ครับผม
ก็ต้องต้องยอมตัดอวัยวะนั้นออกไปเพื่อรักษาชีวิต
อืม ครับผม
แต่เหนือสิ่งใด
ครับ
พระพุทธเจ้าตรัสว่าพึงสละชีวิตเพื่อรักษาธรรม
โอ้สาธุสาธุ
คือสิ่งที่ดีที่สุด
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นวิกฤตที่สุด
สุดยอดอืม
ถือเป็นเรียกว่าเป็นอุกฤษที่สุดสำหรับการบริจาคต่างๆเหล่านี้
อืม ครับผม
สำคัญเพราะฉะนั้นในเรื่องของขั้นตอนของการ ทำทำสิ่งต่างๆนี้ก็ต้องแบ่งตามนี้เลยสละ อันไหนได้ก็สละไปก่อนนะ
อืม อืม
แล้วค่อยได้มาทีหลังเหมือนกับว่า บริจาคของเก่าเพื่อรักษาสิ่งที่มาใหม่อะไรต่างๆเหล่านี้
อืม ครับนี่เป็นเรื่องของวิสัยทัศน์นะครับพระอาจารย์ครับอืม
ขอเจริญพร ใช่ใช่
ดังนั้นเราจะเป็นคนรวยได้เนี่ยต้องมีวิสัยทัศน์ต้องอยากคิดอะไรเงี้ยแหละครับบางทีเราต้องชั่งใจเหมือนกันว่าเราจะเก็บอะไรไว้รักษาอะไรไว้อะไรเงี้ยนะครับ อีกข้อนึงครับพระอาจารย์ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าประโยชน์ย่อมล่วงเลยคนหนุ่มผู้ทอดทิ้งการงานมันเป็นยังไงนะครับ
คือในภาษาบาลีก็คืออิตินะ วิสถกกัมมันเตนะ
ครับผม
อัฏฐาอัจเจนติ มานเว
สาธุ
ก็แปลว่าประโยชน์ย่อมล่วงเลยคนหนุ่มผู้ทอดทิ้งการงาน
อืม
คือลักษณะว่า คนหนุ่มมีกำลังวังชาดีแต่ว่าไม่ไม่ทำการงานทอดทิ้งการงาน
ครับ อ๋อเกียจคร้านเนี่ยนะครับ
ประโยชน์ทั้งต่างที่มันมาอยู่
ควรจะได้นะ
มันอยู่ตรงหน้าแล้วแต่เราไม่หยิบเอา
โอ
มัน้ก็จะล่วงเลยเราไป
ครับผม อืมครับ
เหมือนกับเวลาที่ผ่านไปเนี่ยก็คือ
ครับ
ก็คือผ่านไปแล้ว
อ๋อ
โอกาสที่เราจะย้อนเวลากลับไปหาเมื่อหนึ่งนาทีที่ผ่านมาก็ย้อนไม่ได้
อืมจริงครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราหายใจเข้าออกแต่ละเข้าออกแต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่มันคือการก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆ
อืม
ไอ้ที่อยู่ข้างหลังนี่ก็คือสิ่งที่มันเสียไป
ครับผม
สิ่งที่เสียไปเหมือนกับชีวิตเราอย่างเงี้ยแหละก็มองเห็นอยู่ว่าเนี่ย ปลายทางก็คือความตายเพียงแต่ว่าความตายของแต่ละคนจะ
ครับ
อาจจะอยู่ตรงไหน
อืม
จะอยู่ตรงไหนอยู่ข้างหน้า
ครับ
อีกไม่กี่นาทีหรือว่าอยู่อีกเป็นสิบยี่สิบปีสามสิบปี
ครับผม
โดยทั่วไปคนก็มักจะมองว่าเราอายุยืน
อืม
แต่มันไม่เสมอไป
ครับผม
เพราะว่าทุกอย่างล้วนเป็นอนิจจังนะ
อ๋อครับผม
มีเกิดแล้วก็ต้องมีตายเป็นของธรรมดาเพราะฉะนั้น
ครับผม
การเกิดมาเป็นหนุ่มสาวมีโอกาสแล้วก็ต้องขยันหมั่นเพียร
อืม ครับ
รีบรีบเขาเรียกว่าในวัยทำงาน
อืม
ก็ต้องพยายามขยันพยายาม สร้างงานให้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดประโยชน์ที่
ครับ ครับผม
เขาเรียกว่า คือประโยชน์ทั้งหลายมันจะไม่ได้
ครับ
สูญเปล่าจากการล่วงไปของเวลาแต่ละวันแต่ละวันของเรานั้น
ครับผม ครับผม พระอาจารย์ครับแล้วทำไมคนหนุ่มมักจะติดกับดักตรงที่แบบว่าเอ่อเอ่อไม่ไม่ไม่เกิดความเพียรอะไรเงี้ยมันมันมันเป็นเพราะอะไรครับ
มันเป็นเรื่องของประสบการณ์นะเป็นเรื่องของประสบการณ์และเป็นเรื่องของการ
อืม
ดำเนินชีวิตอยู่ในโลก
อ๋อจากความสุขสนุกสนานอะไรเงี้ยนะครับ
นี้เพราะว่าความสนุกสนานธรรมดาเพื่อนย่อมมีความสนุกสนาน
อืม ครับผม
ใน ใน ในเพื่อนฝูงในอะไรต่างๆพวกนี้จะไม่มองเห็นการไกล
อืม ครับผม
ต่อเมื่อเวลาผ่านไปอายุมากขึ้นประสบการณ์สอนให้
จะสายซะแล้วอีกต่างหากนะ
ก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันสายไป
โอ้
เพราะฉะนั้นการมีสุภาษิตเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการสอนให้เราไม่ตกอยู่ในความประมาท
ครับ อืมครับผม
เมื่อเวลาผ่านไปแล้วเราก็จะมาเสียใจภายหลัง
ครับผม
อย่างนี้เป็นต้น
ครับผม
ไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของคนที่ตายจากโลกนี้ไปแล้วแล้ว ไม่ได้ทำบุญ
อืม
ก็เห็นว่า คนที่ทำบุญเขามีมีเขาเรียกว่ามี เสบียงทางคือบุญกุศลเป็นเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงในการเดินไปสัมปรายภพ
เออ ครับ เออ
แต่ตัวเองไม่มี
เออ
แถมยังมีบาปมาอีกก็มองเห็นว่าโอ้ถ้าเราตอนที่เรามีชีวิตอยู่ถ้าเราทำบุญเราสร้างกุศลเราก็จะมีเหมือนกับ
โอ้แย่เลย
คนอื่นเขาที่ที่ดีกว่าเราก
อืม แต่ตอนนั้นช่วยไม่ได้แล้วนะ
็อยาก ก็อยากจะย้อนกลับมาใหม่ว่าแม่ผมอยากจะกลับไปเป็นมนุษย์ใหม่จะได้สร้างบุญกุศลเยอะๆแล้วเราแล้วผมจะได้ไม่อาจะไม่ต้องมาทุกข์ลำบากอย่างนี้
อืม ครับผม
อันนั้นมันคือ เหมือนกับหนุ่มสาวที่ว่าโภคะย่อมมาล่วงพ้นจาก
โอ้
วัยเขาไปอย่างนี้เป็นต้นนะ
ครับผมสาธุสาธุเนี่ยครับก็คือเรื่องสำคัญสำคัญจริงๆจะมีพุทธภาษิตอีกหลายอันนะครับแต่ว่าถ้าทางว่า
ก็จะเหลือ
ในคราวนี้นี่คงจะพูดกันไม่หมดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกลับกลับเรียนเชิญพระอาจารย์ คุยในช่วงถัดไปแล้วกันนะครับว่าพุทธภาพุทธภาษิตเนี่ยที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ ความร่ำรวยนะการครองเรือนนี่เป็นอย่างไรบ้างนะครับเนี่ยครับก็คือรายการ ตาสว่างกับสองด็อกเตอร์เนี่ยครับวันนี้คงจะต้องจบแค่สาม พุทธสุภาษิตไว้ก่อนแล้วกันนะครับอาจารย์ครับก่อนที่จะเลิก จบรายการนี้พระอาจารย์ช่วยให้โอวาทกับทุกท่านด้วยครับ
ครับก่อนจบรายการนี้ก็ ขอฝากหลักธรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของความไม่ประมาทซึ่งใช้ได้ตลอด
ครับ
ทั้งในแง่ของการดำเนินชีวิตในยุคของโรคโควิดที่กำลังระบาดนี้รวมทั้งเรื่องของการดำเนินชีวิต ด้วยการแสวงหาทรัพย์สมบัติต่างๆนี้ด้วยความขยันหมั่นเพียรตามหลักของ หัวใจของเศรษฐีคืออุอากาสะคือหนึ่งขยันสอง รักษาทรัพย์สมบัติที่หามาได้ไม่ให้เสื่อม เสื่อมสูญหรือเสื่อมหาย
อืม ครับ
สามมีคบหา เพื่อนที่ดีมีมิตรที่ดีและสุดท้ายคือการดำ การวางตนให้เสมอต้นเสมอปลายไม่ใช่ ว่าตอนที่รวยก็อีกอย่างหนึ่งตอนที่จนก็อีกอย่างหนึ่งคือการเป็นคนต้องรักษามาตรฐานชีวิตของตัวเองให้เสมอต้นเสมอปลาย
โอ้ ครับสาธุ
อย่างไรก็อย่างนั้นแล้วเราก็จะมีชีวิตที่มีความจีรังยั่งยืนโดยเฉพาะในเรื่องของทรัพย์สมบัติทั้งหลายนะต่อไปขอเจริญพร
ครับผม ครับเนี่ยครับก็คือเรื่องของรายการตาสว่างกับสองด็อกเตอร์เนี่ยครับซึ่งเราก็พยายามที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของจะทำอย่างไรให้มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของเราในฐานะที่เป็นคฤหัสถ์นะครับส่วนว่าต่อไปเนี่ยใครจะศึกษาธรรมะลึกซึ้งอะไรต่างๆจะก็อีกเรื่องหนึ่งต่อไปนะครับอย่าลืมติดตามชมรายการตาสว่างกับสองด็อกเตอร์นะครับโดยผมแล้วก็พระอาจารย์พระมหาสมชาติสุวิชาโนด็อกเตอร์นะครับวันนี้ผมขออนุญาตกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอเจริญพร
ดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพียงเท่านี้ก็จะได้รับสาระความรู้มากมาย